สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ ห้า มกราคมนะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเราดู ภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับก่อนอื่นดูภาพเมื่อคืนนิดนึงนะครับเมื่อคืนเนี่ย เรามีตัวเลขสำคัญอยู่สองช่วงเวลานะสองทุ่ม สิบห้าแล้วก็สองทุ่มสามสิบนะครับเนื่องจากว่ามันมาแยกกันนะปกติมันจะมาคู่กัน นะครับแต่คราวนี้เขามาห่างกันประมาณสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราดูตอน อ่าสองทุ่มสิบห้าก่อนนะครับตัวเลขตอนสองทุ่มสิบห้าเป็นลบกับทองนะครับระยะสั้นมีโอกาสย่อมาทาง สองพันสี่สิบเอ็ด สองพันสิบแปด นะข่าวช่วงถัดไปสองทุ่มสามสิบนะมันห่างกันสิบห้านาที นะครับสำหรับคนถือ ยู เจ นะหน้าบายถึงดูได้นะแนวต้านของเมื่อคืนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ อาจจะยังไม่ผ่านในรอบแรกนะครับ ตัวเลขถัดมาสองทุ่มสามสิบก็เป็นลบกับทองอยู่ดีนะครับก็มองว่าจะย่อมาก่อนนะครับทีนี้ตัวเลขมันออกประมาณไหนนะครับดูนี่นะผมแคปมาจาก Forex Factory นะครับ ถ้าเราดูตัวเลขนะตัว เอ ดี พี Non Farm Unemployment Change นะครับตัวเลขจริงสูงกว่าคาดเนาะ สูงกว่าคาดเนี่ยมองเป็นบวกกับ ยู เอส ดี นะครับ พอมองเป็นบวก ยู เอส ดี มันจะกลายเป็นลบกับ XAU โดยปริยายนะดูค่าที่ออกนะ ผมเขียนลูกศรเป็น เครื่องหมายมากกว่านะครับทีนี้ ผมจะให้ตัว ยู เอส ดี เป็นเกณฑ์นะครับเราจะเห็นว่าเขียนลูกศรเป็น ขึ้นใช่ไหมครับหมายความว่า ยู เอส ดี มันจะแข็งนะครับถ้า ยู เอส ดี มันแข็งเนี่ยเวลาเราเทรด ใช่ไหมครับ XAU เทียบกับ ยู เอส ดี นะครับเมื่อเรารู้แนวโน้มของ ยู เอส ดี เนี่ยนะครับเราก็จะคาดเดา ทิศทางของ XAU ได้นะครับซึ่ง มันจะย่อเท่าไหร่เนี่ยต้องใช้เทคนิคเอานะครับตัวเลขที่ผมบอกไป นะครับพวกนี้เราก็ใช้ตัวเทคนิคเอานะ สองพันสี่สิบเอ็ด สองพันสามสิบแปด นะครับ พอข่าวช่วงถัดมา สองทุ่มสามสิบเนี่ย ตัวเลขที่ออกมาอีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวเลขการว่างงาน นะครับตัวเลขการว่างงานเนี่ยกลายเป็นว่าการว่างงานมันน้อยกว่าคาดการณ์อีกนะครับ นะครับก็ มันออกมาประมาณ สองแสน กับ สองพัน ตำแหน่งนะคาดการณ์อยู่ที่ สองแสนหนึ่ง หมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะครับอันนี้คือต่ำกว่าคาดนะครับถ้า ว่างงานน้อยหมายความว่าเศรษฐกิจจะดีใช่ไหมครับ มันก็กลายเป็นว่ามันก็จะเป็นบวกกับ ยู เอส ดี ต่อนะครับฉะนั้นถ้าดูสองข่าวที่มาในสองช่วงเวลาเนาะ สองทุ่มสิบห้า สองทุ่มสามสิบมันกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นบวกกับ ยู เอส ดี ทั้งคู่นะครับก็กลายเป็นว่า เราจะเห็นว่า XAU มันจะลงมาทั้งสองช่วงช่วงแรก ช่วงถัดมาแล้วก็ค่อยเด้งกลับ ทีนี้พอมันสะท้อนไปถึง ราคาที่เราพูดถึงใช่ไหมครับมันมีเด้งจริงๆพอเด้งจริงเนี่ย ตัวเลขตอนสองทุ่มสามสิบเป็นลบกับทองมองย่อลงต่อนะครับหลังจากนั้น XAU ถ้ายังยืนเหนือสองทุ่มสามอ่าถ้ายังยืนเหนือ ยี่อ่าสองพันสามสิบได้เนี่ยครับก็จะมองเป็นย่อนะครับหลังยี่สิบเอ็ดสี่ห้าอัปเดตครั้งหนึ่ง นะครับพอมันย่อมาถึงโซนสำคัญเนี่ยมันก็จะเด้งกลับทีนี้ อ่าเรา buy สั้นๆเนี่ย XAU buy สั้นๆนะใกล้ๆสองพันสามสิบสี่นะครับ Stop loss ต่ำกว่าสองห้าสองศูนย์นะครับ ที พี สองพันห้าสิบห้านะครับคือ pattern มันกลายเป็นว่า จากที่เขาย่อๆลงมาเนี่ย นะครับอ่าภาคบ่ายเขาขึ้นไปใช่ไหมอ่าภาคค่ำเขาซึมลงมานะครับพอถึงโซนสำคัญเนี่ยมันยังไม่ทำ low ใหม่ low อยู่ที่ประมาณสามสิบ นะครับมันจะกลายเป็นว่ามันก็จะกลับยก high low ไปทีนี้เรามาลุ้นทีว่ามันจะผ่านกรอบที่เราเรียกว่า sideway เปล่านะครับถ้ายังไม่ผ่านก็อาจจะเป็นมองเป็นการเด้งนะครับทีนี้ใน กลางวันเนี่ยมันไปไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูภาพรวมกันนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมอัปเดตไปผมคาดว่ามันก็น่าจะแกว่งในกรอบ sideway อยู่นะครับเมื่อเช้าส่งรูปนี้ไปนะครับคาดว่า มันก็น่าจะ ออกข้างๆไปก่อนนะเมื่อคืนมันลงมาเท่าไหร่ครับสามสิบหกนะ นะครับถ้าใครได้ buy ส่วนพวกนี้ไปก็ลองถือดูก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าเขา ยังไม่หลุดอ่าสองพันสามสิบหกในกลางวันเนี่ยมันอาจจะมีเด้งขึ้นมาต่อได้ นะครับถ้าเขาเด้งมาคือจริงๆนะจะผ่าน high เดิมมาประมาณห้าสิบสองนะแล้วก็ค่อยขึ้นมาทดสอบประมาณห้าสิบสามหรือห้าสิบหกนะครับแต่ว่าตรงนี้ห้าสิบหกเนี่ยตรงนี้เป็นต้านนะมันอาจจะยังไม่ผ่านฉะนั้นก็ถ้าเรามองขึ้นอยู่ก็ buy อ่าเฉลี่ย buy ข้างล่างไว้นะครับสำหรับคนที่ติด buy เนาะ คนที่ติด buy ในแท่งแดงๆพวกนี้นะครับ ถ้าเรา จะแก้พอร์ตก็คือ buy เฉลี่ยไว้เมื่อคืน นะครับหรือว่าถ้าวันนี้เขาย่อลงมาโซนไม่ต่ำกว่าสามสิบหกเนี่ยก็ยังพอ buy เฉลี่ยได้นะครับเอาเพื่อปรับต้นทุนนะ นะครับแต่ว่าถ้าใคร buy ต้นทุนดีๆนะครับต่ำกว่าสามสิบจะลองถือดูก่อนก็ได้อันนี้คือภาพล่าสุดนะ นะครับเดี๋ยวผม ไปดูอีเวนต์วันนี้นิดหนึ่งนะครับว่าในสำคัญของวันนี้มันจะมีอะไรบ้างเนาะ นะครับก็ เดี๋ยวดู วันนี้วันศุกร์ที่ห้านะครับเดือนมกรานะมันก็มีตัวเลขแดงนะเนี่ย นะครับตัวเลขแดงก็อันนี้ของจริงเลยครับ Non Farm เนาะ นะครับ สองทุ่มสามสิบของคืนนี้นะครับ ตัวเลขสำคัญนะครับก็คือ Non Farm อันนี้นะผม นะครับสามตัวนี้ นะครับไอ้ค่านี้นะครับหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะ ศุกร์แรกของเดือนนะครับ อันนี้รับรับรับประกันความผันผวนนะ ผันผวนแน่นอนนะครับ แล้วก็มีตัวเลขที่มันมาพร้อมกันที่มีที่สำคัญอยู่ สาม ค่าหลักๆนะครับ อันแรก average hourly earning รายเดือนนะครับ แล้วก็ Non Farm unemployment change หนึ่งเดือนมี หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็อันล่างสุด unemployment rate นะครับ อัตราการว่างงานนะครับวิธีการมองนะครับ สาม ค่าตรงนี้ ตัวเลขที่สำหรับค่าแรกนะ average hourly เนี่ยนะครับ ตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์จะดีกับ currency นะ ค่าล่างนะครับ ตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์ก็จะดีกับ currency ยู เอส ดี นะครับสำหรับค่าล่างจะต่างไปนิดหนึ่งค่าล่างเนี่ยตัวเลขต้องน้อยกว่านะครับ ต้องน้อยกว่าคาดการณ์นะครับ คาดการณ์ไว้ที่ สามจุดแปด นะครับ ตัวเลขต้องน้อยกว่า ถ้าน้อยกว่าเป็นบวกนะครับ แต่ถ้ากลับกันนะ กลายเป็นว่ามันมากกว่ามากกว่าจะเป็นลบนะสำหรับสองค่าบนโดยปกติค่าที่สูงกว่าจะเป็นบวกกับ ยู เอส ดี แต่ถ้ามันตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เนี่ยเราจะโฟกัสตัวคาดการณ์เนาะ ถ้าต่ำกว่าคาดการณ์มันจะกลายเป็นลบกับ ยู เอส ดี ทั้งหมด ทีนี้เหมือนกันวิธีการพิจารณานะครับ เราเทรด XAU เทียบกับ ยู เอส ดี นะครับ ตัวเลขพวกนี้มันจะบอกชี้นำความแข็งอ่อนหรือความแข็งอ่อนของค่าเงิน ยู เอส ดี นะครับ ถ้าเรารู้ทิศทางของ ยู เอส ดี เนี่ย เราก็พอคาดคะเนทิศทางของ XAU ในช่วงนั้นๆได้นะ ตัวเลขพวกนี้มันจะสะท้อนในช่วงนั้นๆนะครับ โดยปกติก็ไม่เกิน สามสิบ นาที พอสะท้อนเสร็จก็จะจบกัน แล้วก็ไปสะท้อนอีเวนต์ใหม่นะ พอมันสะท้อนตอน สองทุ่มสามสิบ ไปเสร็จ มันก็จะมีช่วงถัดมาก็คือประมาณ สี่ทุ่ม ซึ่งกินเวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ มันจะมี gap ช่วงเวลาซึ่งราคามันอาจจะแกว่งรอขาช่วงถัดไปนะครับ ทีนี้หลังจากคืนวันศุกร์ใช่ไหมครับ มันจะมีคาบเกี่ยวของวันเสาร์นะ ประมาณตีหนึ่งสามสิบเนี่ยมี member ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เข้ามาพูดนโยบายทางการเงิน ก็น่าจะมีผลบ้าง ก็ดูแล้วนะครับ Impact เนี่ยมันเป็นระดับกลางนะครับ ก็อาจจะมีผลด้วยเหมือนกันนะครับนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย เราก็ควรดูไปทีละช่วงแล้วกันนะครับสำหรับภาคบ่ายบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะ ภาคบ่ายก็จะมีประมาณช่วงในสำคัญน่าจะมีประมาณบ่ายสองบ่ายสี่ครึ่ง แล้วห้าโมงเย็นนะ แต่เนื่องจากว่ามันตัวเลขในทางอ้อมๆนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวค่าไหนมีนัยสำคัญอัปเดตอีกครั้งแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ให้รู้ว่าค่ำนี้เรามี Impact เยอะๆนะ ตอนภาคค่ำฉะนั้นกลางวันเนี่ยเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่จะปรับพอร์ตนะ เพราะว่าคืนนี้เวลามันเลือกทางมันจะเลือกทางรุนแรงนะครับ ก็ถ้าเราตรงไหนเข้ามาโซนแนวรับหรือว่าแนวต้านที่น่าจะเข้าไป take action นะครับ เราค่อยเข้ากันใหม่ แต่เบื้องต้นเนี่ยเช้าเนี่ยเราดู pattern ของกลางวันก่อนว่ามันยังเลือกทางชัดเจนหรือยังหรือตรงไหนพอรับได้ได้ เดี๋ยวผมอัปเดตภายในกลุ่มอีกทีนะครับ ทีนี้ไปดูกราฟล่าสุดกัน นะครับกราฟล่าสุดผมให้ดูบน เอ็ม ที ไฟว์ แล้วกันนะ นะครับบน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับอันนี้เป็น XAU ใน Time Frame สิบห้า นาทีนะครับเมื่อคืน เมื่อคืนที่เขาลงมาที่ทางนี้ ใช่ไหมฮะอ่าลองวัดดูนะ คือถ้าดูเป็น pattern การ sideway down เนี่ย ตอนที่ขามันออกตอน สองทุ่มสิบห้าแล้วก็ สามทุ่มเนี่ยมันลงมาเป็น sideway down นะ A B C นะลงมาสามคลื่นนะสุดท้ายก็ เด้งกลับอ่าเด้งกลับเนี่ยมันทำ high แรกไว้แล้ว นะครับแล้วก็ที่ย่อลงมาเนี่ย น่าจะเป็น low ในภาพตรงนี้นะครับถ้าถ้า วันนี้นะครับไม่หลุด สี่หนึ่งเนี่ยนะครับในกลางวันเนี่ยผมคิดว่ามันจะขึ้นต่อ นะครับแต่ถ้าหลุดลงมามาลุ้นทีว่ามันจะหลุดตัว low ของเมื่อคืนหรือเปล่านะครับถ้าไม่หลุดก็อาจจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นไปใหม่นะครับฉะนั้นถ้าถามตอนนี้มันอยู่ในกรอบ sideway นะครับ แต่ถ้าใคร buy ไปแล้วเมื่อคืนจากโซนประมาณ สามสิบหกนะครับหรือ ถือต่ำกว่านั้นนะลองถือดูได้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ให้พวกเราดูแล้วกันนะ นะครับ เมื่อ ภาพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนใช่ไหมครับถ้าเราพิจารณานะจุดเริ่มต้นอยู่นี่ครับ low นะครับภาคบ่ายคือตรงนี้ นะครับภาคค่ำคือการที่เขา sideway down ลงตรงนี้ นะวิธีการนะเราจะมองว่ามันคือการย่อหรือการลง ผมจะวัดแบบนี้ นะครับเมื่อคืนที่บอกว่า สามอ่าสี่สิบ สามสิบแปดก็คือส่วนพวกนี้ นะครับแต่ว่าถ้าไปดูดีๆย่อยๆนะเขาลงเป็น sideway down เห็นไหม นะ มันก็ลงมาโซนเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นไอไอ low สองเนี่ยโดย pattern ของเขาเนี่ยเขาจะเป็น correction สามขาเนาะ A B C นะครับสุดท้ายเนี่ย low ของเมื่อคืนน่าจะอยู่ตรงมองว่าอยู่ตรงนี้ก่อน นะครับหลังจากนั้นพอเขาลงมาโซนสำคัญเสร็จเขาก็กลายเป็นว่า เขามีการยก high ยก low ขึ้นไปใหม่นะนะครับในภาพเล็กก็คือขึ้นเป็น หนึ่งนะครับสอง สองหรือเปล่านะคือถ้าไม่ทำ low ต่ำกว่านี้อันนี้คือสองแน่นอน นะครับเดี๋ยวพอเขาผ่าน high เดิมไป มันก็จะไปทางนี้ทิศทางนี้ เป็นลักษณะของการยืนยันทางนี้เนาะ นะครับถ้าเป็นหนึ่ง สองเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็น high ถัดมาก็เป็นสามเนี่ยทิศทาง นะครับขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็สูสีมีโอกาสไปทางนี้ นะครับซึ่งถ้าเขา new high ผ่าน high ก่อนหน้ามานะครับ high ก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณห้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับ อ่าโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็จะมาโซนพวกนี้ ห้าสิบห้านะ นะครับไกลกว่านั้นมีหกสิบนะครับ นะครับไกลกว่านั้นก็จะมีหกสิบสี่นะผมพูดคำว่าไกลกว่านั้นหมายความว่า เวลามันมันอยู่ที่คลื่นย่อยเนี่ยเนี่ยเวลาขึ้นขึ้นย่อๆขึ้นขึ้นย่อๆเนี่ยนะครับถ้ามันยังขึ้นไม่สุดมันก็จะมีย่อแล้วจะขึ้นไปใหม่นะครับมันมีโอกาสที่จะเป็น ได้ทุกเคสนะครับอ่าลักษณะของการ new high เนี่ยนะครับเมื่อเขาผ่าน high เดิมมาเนี่ย มันก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก ห้าสิบสอง นะครับ ถ้าผมเขียนว่าอันนี้หนึ่งนะ อ่ะหนึ่งนะครับ high ที่หนึ่งแล้วก็ย่อลงสองเนี่ย ตอนนี้เขากำลังทำ high ใหม่เป็นทิศทาง high สามเนี่ย นะครับทิศทาง high สามเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นได้หลายโซนนะครับ ถ้าโซน มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเรียกว่า อ่า extension นะครับหมายความว่าเราจะใส่ตัว อ่าตัวรหัสเพิ่มนิดนึงก็คือ เราจะใส่ห้อยตัว x ไว้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่ มันไม่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันเราจะเขียนเป็น high สามธรรมดา นะครับ ไม่มีอะไรห้อยนะ คือมันเป็นสัญลักษณ์ว่า มันเกินร้อยหรือไม่เกินนะอ่าร้อยหมายความว่าไงครับ มันเป็นเลเวลของฟิโบนัชชีที่ เลเวลที่เราเทียบมานะครับ ถ้าตรงนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก low ไป high เวลาเรามาวาง low ใหม่เนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ตรงตำแหน่งนี้เลย นะครับ แต่พอเกินตัวนี้เราเรียก extension อ่ะอันนี้เป็นไอเดียของ XAU นะในภาคกลางวันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวถ้าพอ เขาสะท้อนภาค ภาคบ่ายจบนะ เดี๋ยวมาดู pattern อีกที แต่เบื้องต้นนะถ้าใคร buy ไปแล้วนะ นะครับ ใคร buy ไปแล้วโอเคนะครับ แล้วก็ stop loss ที่ไหน นะครับ ถ้าใกล้สุดก็คือ low นี้ อ่า low นี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเนาะ นะครับ แต่บอกว่าถ้ารับความเสี่ยงได้มากกว่านั้นนะ low ก็ต้องต่ำกว่า low นี้ นะครับ ฉะนั้นเราก็เป็น เอส แอล หนึ่ง เอส แอล สอง นะ อันนี้แล้วแต่รับความเสี่ยงได้นะครับ คือในตำแหน่งใกล้กันเนี่ย position ไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่า บางคนออกล็อตใหญ่ บางคนออกล็อตเล็ก ลองดูความเสี่ยงของท่านละกัน แต่ว่าทิศทางมันก็ประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วก็ถ้ามันขึ้นจริงๆอ่ะ ที พี ทางนี้ นะครับ ตัวเลขเยอะนิดหนึ่งนะ อ่า ถ้าใครต้นทุนดีๆนะครับ ก็จะถือดูกันทุนไว้หน่อย ก็น่าจะได้เปรียบกว่า นะครับ อันนี้เป็น XAU นะใน วัน ศุกร์ที่ ห้า นะครับ มกราเนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง นะครับ สองสี่ นะครับ สมาชิกติดราคาไหนพิมพ์ไว้หน่อยนะครับ เมื่อเช้าอ่ะ คุณอาลุงถามผม หน้าบายยังถือต่อได้ไหม ต่ำกว่า สองพันสาม เดี๋ยวนะ หน้าบายถือต่อได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราดู Ethereum ด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้ Ethereum นะครับ สองพันสาม เดี๋ยวผมดู สลับไปดูนิดนึงนะครับ Ethereum คือมันขายมาลึกนะครับ แต่ว่า อืม มีเด้งสู้กลับไปบ้าง อ่าเราดูภาพแบบนี้นะครับ คือตอนเนี้ย นะครับ Ethereum เนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าดู Time Frame Daily นะเขาขึ้นเป็นแนวโน้มชัดๆลงมานะครับ แล้วก็น่าจะเกิด อ่าเอฟเฟกตอนที่ ตัว อี ที เอฟ ของ ของคริปโตโดนปฏิเสธนะครับ มันก็มี correction ลงมา อันนั้นอันนั้นในเชิงพื้นฐานแล้วนะ ในเชิงข่าวเนี่ย แต่ถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับ มันจะเห็นว่า มันเป็น correction ลงมาแล้วนะ เป็น A B C นะ ดูออกไหม เดี๋ยวผมขยายตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ อ่าผมขยายก็คือลักษณะของการที่มันลงมาตรงนี้เห็นไหมอ่าถ้าเราเขียนเป็น อักษรเนี่ยนะครับ เราเห็น high ใช่ไหมครับ แล้วก็ low นะ นะครับ แล้วก็ high ใหม่ แต่ว่าสังเกต high มันเตี้ยลงเนี่ย แล้วมันก็ทิ้ง low ลงมาใช่ไหม นะครับ ถ้าเราเขียนเป็น correction มันคือจุดเริ่มต้นนะครับ A B แล้วก็ C นะครับ ที่เขาลงมาเนี่ยมันเป็นสัดส่วนน่าจะครบขาแล้วมั้ง นะครับก็ลงมา หนึ่งร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเด้งกลับ ทีนี้ในสำคัญของวันนี้คือ โซนกรอบตรงนี้ครับ นะ ตรงนี้ก็เหมือนว่ามันมีเด้งอยู่ แต่ว่าแรงมันเหมือนจะไปติดต้านอยู่ นะครับ สองพันสามร้อย เนี่ยถือต่อได้ไหม มันต้องดูตรงนี้ครับ เนี่ยต้องขยายนิดนึงครับ ตรงนี้ ผมจะต้องเปลี่ยน time frame นะ time frame นะครับ ถ้าเล็กกว่านั้น ดูสักหนึ่งชั่วโมง อ่า สองพันสามร้อย นะ เป็นไปได้ไหมนะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ตรง detail ตรงนี้มีการยก high ยก low อยู่ นะครับ คิดว่า สองพันสามร้อย สูสีพอได้อยู่นะ อ่าแต่ว่าพอมันขึ้นไปเสร็จโซนต้านมันก็จะอยู่โซนต่อ อันนี้เป็นต้านเนาะ อี ที เอช นะครับ โซน อันนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงนะ นะครับ ถ้ามันคือการ rebound นะครับ A B C เนี่ย พอได้นะสูสี นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขคืออะไรครับ เวลาเขาจะขึ้นต่อเนี่ยไม่ควรลงมาซ้อนหัวนี่นะ ถ้างั้นผมต่อคุณอาลูกแบบนี้นะ แคปไปก่อน อี ที เอช นะครับ วันที่ ห้า เดือนหนึ่งเนาะ สองสี่ วันที่ห้าเดือนหนึ่งสองสี่ตัว อี ที เอช นะครับ เอ ที เอช นะครับ คือเงื่อนไขต้องมีคือ ถ้า วันนี้นะ ยังยืนเหนือนะครับ สองสองห้าศูนย์ ได้นะ พอจะเด้งต่อนะครับ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะครับ สองศูนย์ สามศูนย์ บวก สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ สองศูนย์สามศูนย์ สูงกว่านะ นะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่ามันมีข่าวแดงตอน นะครับ แล้วค่อยดูอีกทีนะ เพราะว่ามันจะมีข่าวแดงนะ ยี่สิบสามศูนย์ ประมาณนี้นะครับ คือไอ้เวลาเรา คิดว่าเราจะเจอข่าวแดงๆเนี่ยมัน มันมีโอกาสที่แนวโน้มจะเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองตรงนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ที่มันเป็นเรียกว่า sideway up เนี่ยนะครับ โอกาสมันมันเป็นภาวะที่ตลาดมันลังเล นะครับ มันอาจจะแกว่งแกว่งขึ้นแกว่งลงก็ได้นะครับ ถ้าในจังหวะแกว่งขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปทดสอบโซนสำคัญแล้วมันก็จะลงมานะครับ แล้วก็ค่อยมาดูว่าตัวเลขที่มัน ออกตอนสองทุ่มสามสิบเนี่ยมันมีผลกับคริปโตหรือเปล่านะครับ คือถ้าเป็นข่าว Non Farm ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะมี นะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันมีปัจจัยอื่นที่มันเกี่ยวคริปโตโดยตรงเลยนะ อันนี้แหละมันค่อยๆแยกกันนะครับ อันนี้ก็โดยตรงเหมือนกัน นะครับ ถ้ามาจากตัว นะครับ โดยตรงหมายความว่าถ้ามันมาจากกลุ่มคริปโตเนี่ย ถ้ามันมีการ action ที่เกี่ยวกับบิตคอยน์เนี่ย โดยส่วนใหญ่ Ethereum มันจะมาด้วยนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงสังเกตนะไอ้ชุดเนี้ย ชุดที่ลงมาสองวันที่แล้วเนี่ย อันนี้จริงๆมันเอฟเฟกมาจากตัวคริปโต พอเอฟเฟกจากคริปโตมาเนี่ย มันกลายเป็นว่าคนที่ถือตัวเหรียญ Ethereum เนี่ยมันเยอะมากนะครับ เราเราบอกว่าบางทีคริปโตเนี่ยเราจะมอง บี ซี เป็นหลักใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ คนที่ถือ Ethereum เผลอๆจะเยอะกว่าบิตคอยน์ตอนนี้ นะครับ มันอาจจะเข้าถึงง่ายกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็ไอเดียก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราติดตรงไหนพิมพ์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ กลางวันเนี่ยปรับพอร์ตก่อนจะดีที่สุดนะ เพราะคืนนี้กราฟกระชากแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ XAU ภาคกลางวัน สวัสดีครับ